สวัสดีครับพบกับผมวัชรวิทย์ซัพนันท์ออโต้ครับ
วันนี้ออโต้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนครับ
วัดพนัญเชิง
วัดนี้เนี่ยทำไมน้องออโต้ถึงอยากไปครับ
เพราะว่ามีหลวงพ่อโตครับหรือเรียกกันง่ายๆว่าซัมปะกง
เดี๋ยวเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปครับพร้อมแล้ว
ไปลุยกันเลยครับ
ไปเลยครับ
วัดพนัญเชิงเป็นวัดเก่าแก่และเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งของอยุธยานะครับ มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะหลวงพ่อโต หรือเจ้าพ่อซัมปะกง ที่พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวจีน ต่างให้ความเคารพนับถือมาช้านาน จึงไม่แปลกครับที่ผู้คนจำนวนมาก หลั่งไหลกันมานมัสการกันอย่างต่อเนื่อง วัดพนัญเชิงวรวิหารพระอารามหลวงชั้นโท แบบมหานิกาย เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และก็ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดนะครับว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่หนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่า วัดเจ้าพระนางเชิง ในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐก็กล่าวไว้ว่า ได้มีการสถาปนาพระพุทธรูปชื่อ พระเจ้าพะแนงเชิงเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนพระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปีนะครับ หลวงพ่อโตพระพุทธไตรรัตนายก ในหมู่ชาวจีนมักเรียกท่านว่าซัมปอกงครับ เป็นพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลายปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่จุดสอง เมตร สูง สิบเก้าจุดสอง เมตร เป็นปูนปั้นลงรักปิดทอง ถือว่าเป็นพระโบราณคู่บ้านคู่เมืองของกรุงศรีอยุธยา ขอพรและก็เสริมสิริมงคลได้ทุกเรื่องครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะขอพรในเรื่องของการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัย คาถาบูชาหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงวรวิหาร ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวว่า โตเสนโตวรธรรมเมนะ โตสัทฐานสิเววเร โตสังอากาสิธัมมานัง โตสจิตตังนมามิหัง ขอพรหลวงพ่อโตให้กล่าวว่า ขอเดชะหลวงพ่อโตพุทโธภาส โลกนาถจอมมุนินชินสี แม้เสด็จดับขันปรินิพพานไปนานปี ยังคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิพล ทุกๆแห่งแหล่งปูชนียสถาน ช่วยบันดาลวัฒนาสถาผล แด่บรรดาโยมญาติสาธุชน ทั่วทุกคนที่มาวันทาเทิน พระอุโบสถวัดพนัญเชิงยังมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่สามองค์ พระพุทธรูปทอง สมัยสุโขทัย ปางมารวิชัย พระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยา ปางมารวิชัย และพระพุทธรูปนาค สมัยสุโขทัย ปางมารวิชัยครับนอกจากนี้ภายในบริเวณวัดพนัญเชิงวรวิหารยังมีศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ผู้คนที่ไปไหว้มักขอพรเรื่องของคู่ครอง หรือให้ความรักมั่นคง ขอบุตรการเงินและความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยครับ แนะนำว่าไม่ควรบนบานศาลกล่าว ให้ขอในเรื่องที่ต้องการ หากสำเร็จก็นำของมาถวาย เช่น ผลไม้มงคล กล้วยหอมแก้วมังกรส้มแอปเปิ้ลสาลีองุ่นก็ได้ครับวัดพนัญเชิงครับ อยู่ที่หมู่สอง ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ชาวไทยเข้าชมฟรี ชาวต่างชาติมีค่าเข้าชม ยี่สิบ บาทครับ